สวัสดีครับจาก ท.เรซซิ่งช็อป นะครับ วันนี้นะครับผมจะพามาดู Suzuki HAYATE 125 คันนี้นะครับก็เป็นรถออโต้นะครับจากค่ายของ Suzuki นะฮะ คันนี้นะครับคาบูเสียนะฮะ นี่ คาบูเสียนะครับ ก็สำหรับคาบูลูกนี้นะครับ 2,000 กว่า ท่านเจ้าของรถนะครับเลยไม่มีเงินเปลี่ยนนะครับเลยมาปรึกษานะครับก็ เราแนะนำนะครับให้ใส่คาบูของ Dash แทนนะครับผม นี่นะครับ แล้วก็ใส่กรองด้วยนะครับกรองแห้งลูกหนึ่งนะฮะ ก็ได้ทำการติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับ เราลองมาฟังเสียงกันนะครับ ลองมาสตาร์ทกันดูนะครับ มาสตาร์ทให้หน่อยเดี๋ยวจะกำนี้ให้ คุยสตาร์ทเลย ไม่ต้องเร่งลูกไม่ต้องเร่ง ใส่นะครับก็สตาร์ทง่ายนะครับเป็นปกติเหมือนเดิมนะครับ นี่ สำหรับเสียงเครื่องยนต์นะครับเราไม่ต้องไปโฟกัสนะฮะ โฟกัสที่คาบูนะครับ เอาใหม่คุยเอาใหม่ เอาใหม่ นี่นะครับผม ทำการจูนเรียบร้อยนะครับ นี่ เลยนะครับผม สำหรับคาบูนะครับของ Honda Dash นะครับ พี่ๆน้องๆสนใจนะครับคาบู Honda Dash นะครับก็สามารถเอาไปดัดแปลงใส่กับรถทุกรุ่นได้เลยนะครับสำหรับวันนี้คลิปนี้สวัสดีครับ